สามเหตุผลที่คนตัดสินใจทำธุรกิจในรูปแบบบริษัท มานี่ค่ะส้มจะเล่าให้ฟัง เหตุผลที่เจอแบบว่า เยอะที่สุดเลยนะคะ ก็คือ ลูกค้าเนี่ยอาจจะทำธุรกิจในนามนิเอ่อในนามบุคคลธรรมดามาในระดับหนึ่ง แล้วปรากฏว่ารายได้เนี่ยถึงจุดที่ต้องจดแวตคือ หนึ่งจุดแปด ล้าน แล้วรู้สึกว่าไม่ได้อยากเอาตัวเองเนี่ยไปผูกพันกับการจดแวตก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ฉันจะต้องเริ่มจดบริษัทแล้ว ส่วนข้อที่สองก็คือ เรารู้สึกว่าเราจำเป็นจะต้องมี partner ในการทำธุรกิจ ฉะนั้นการทำธุรกิจในนามนิติบุคคลเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้เกิดการแฟร์ในการแบ่งผลประโยชน์ร่วมกันค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะก็คือความน่าเชื่อถือนั่นเอง โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจบริการ รับงานฟรีแลนซ์เนี่ยการเสนองานหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะถูก reject ได้เพราะอะไร เพราะเราเพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มั่นคงมากพอหรือเปล่า เราไม่จริงจังมากพอหรือเปล่า ก็จะทำให้เป็นเหตุผลหลักๆสามข้อค่ะที่ส้มเจอว่าทำไมลูกค้าตัดสินใจที่จะมาจดบริษัท ส่วนถ้าใครนะคะมีคำถาม ในแง่ของบัญชีภาษี หรือถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะจดบริษัทละ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง BuncheeandBeyond สามารถที่จะให้คำปรึกษาและความตั้งใจของเราคือการเป็นเพื่อนกับลูกค้าและเติบโตไปพร้อมๆกับทุกคนนั่นเองค่ะ